ไม่เยอะเราจะเยอะใครไม่ถูกเราจะถูกถูกกว่าและถูกที่สุดถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว วันที่ 13 ถึง 16 กรกฎาคม 66 ณ หน้าห้างกรีนเพลสวัดไผ่เงินกับงาน Factory Outlet Last Clearance Sale มหกรรมเสื้อผ้าส่งออกและผ้าขนหนูส่งออกราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาท คุณจะได้พบกับกองทัพเสื้อยืดเสื้อทีเชิ้ตกางเกงขาสั้นกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ต sport bra กางเกงชายหาดชุดลำลองเสื้อผ้าแฟชั่นและสินค้าอื่นๆอีกมากมายขนขบวนมาในราคาเริ่มต้น 50 บาท พลาดไม่ได้ 13 ถึง 16 กรกฎาคม 66 นี้ณหน้าห้างกรีนเพลสวัดไผ่เงิน